กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่ที่เราได้คุยกับนักวิเคราะห์ลงทุนหลักทรัพย์กันไปนะคะ เขาก็แนะนำว่าให้ควรที่จะลองดูนะคะ ในกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ สามจี แล้ววันนี้ในส่วนของตะลุย
อืม
ตะลุยตลาดทุนนะคะคุณวุฒินันท์นาฮิมค่ะ
ครับ
จะพาเราไปพูดคุยกับผู้บริหารไฟแรงนะคะ ที่ดูแลครอบคลุมของบริษัทผู้ให้บริการโครงข่ายสื่อสารครอบคลุมมากที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือคุณณัฐนัย อนันตรัมพร กรรมการผู้จัดการบริษัท อินเตอร์ลิงค์เทเลคอม จำกัดค่ะ
ครับไปติดตามได้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับช่วงตะลุยตลาดทุนผมมาอยู่กับผู้บริหารของ iLink iLink เนี่ยเขาทำหน้าที่ในการกระจายโครงข่ายเคเบิลออปติกหรือว่าไฟเบอร์ออปติกนะครับที่อยู่ตามโครงข่ายทั่วประเทศไทยทั้ง เจ็ดสิบ กว่าจังหวัดเลย ตอนนี้มีความคืบหน้าที่เขาจะเริ่มมีการประมูลของโครงข่ายด้วยนะครับ ซึ่งเขามั่นใจนะครับว่าการที่จะได้เป็นผู้บริหารโครงข่ายมือใหญ่ของประเทศเนี่ยมีโอกาสถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ผมอยู่กับคุณณัฐนัยอนันตรัมพรนะครับ ซึ่งเป็น เอ็ม ดี ของ iLink นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณณัฐนัยครับ เป็นยังไงบ้าง iLink ปีนี้ปี ห้าหก เรามองธุรกิจของ iLink ไว้ว่ายังไงฮะ
คือในกลุ่มธุรกิจของ iLink เนี่ยเราจะมีประกอบไปด้วย สี่ บริษัท
ครับ
นะครับ คือ Interlink Communication จำกัดมหาชนสอง คือ Interlink Power and Energy
อืม ครับ
สาม คือ Interlink Telecom
อืม
นะครับ แล้วก็ สี่ คือ Interlink Data Center โดยภาพรวมของธุรกิจเนี่ย iLink จะเติบโตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านนะครับซึ่งเติบโตจากปีก่อนประมาณ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วก็อัตรากำไรเท่าที่เราประมาณการเนี่ยปลายปีนี้เราน่าจะมีอัตรากำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านซึ่งก็โตประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วครับ
ครับ อืม อย่างนี้ก็แสดงว่าเรามองของธุรกิจของไฟเบอร์ออปติกในปัจจุบันนี้น่าจะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรง เพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างนะครับ หลังจากที่การประมูลทีวีดิจิตอลก็จะเกิดขึ้น ตอนนี้เราทำหน้าที่ในการรองรับโครงข่ายนี้ยังไงบ้าง
ก็คือในหลักการถ้าเราพูดถึงเรื่องของโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยเราจะเห็นภาพถึงการเดินสายไปตามเสาไฟฟ้านะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่ Interlink เข้ามาแล้วก็ตอบโจทย์ในตลาดเนี่ยเราก็มองว่าการส่งข้อมูลมันต้องมีความเสถียรต้องมีความรวดเร็วนะครับ เราก็เลยไปดำเนินการแทนที่เราจะทำตามเสาไฟฟ้า เราก็เลือกทำตามเสารถไฟ
อืม
นะครับเพราะมันจะให้ตอบโจทย์เรื่องความเสถียรมากกว่า
ครับ อืม
นะครับในเรื่องของความครอบคลุมเนี่ยเรามีความครอบคลุมระดับ เจ็ดสิบ จังหวัดนะครับเจ็ดสิบสอง จังหวัดขายหายไปก็คือ
ครับ
สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็จังหวัดตามภูเขาต่างๆที่หายไปนะครับซึ่งจะตอบโจทย์ทีวีดิจิตอลได้ในหลักการว่าต้องมีการส่งผ่านข้อมูลไปยังอำเภอเมืองต่างๆทุกอำเภอเมืองเพื่อกระจายคอนเทนต์ไปให้ผู้รับชม
ครับ
หรือจะตอบโจทย์อื่นๆ เช่นพวกที่เป็น mobile station ในการเกิดขึ้นของ
ครับ
สามจี นะครับก็ต้องมีการตั้งเสาที่เรียกว่า
อืม
tower นะครับแล้วเราก็จะเชื่อมต่อเสาระหว่างกันด้วยโครงข่าย fiber optic ซึ่ง Interlink เข้ามา support ในตรงนี้ครับ
อืม อย่างนี้ก็แสดงว่างบประมาณในการทำธุรกิจตัวเนี้ยก็ต้องใช้โครงข่ายที่มีคุณภาพ แต่ก็งบประมาณที่เราลงทุนและเตรียมไว้ตอนนี้เป็นยังไงฮะ
คือตอนนี้แผนของการลงทุนเราตั้งไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านในระยะสั้นนะครับโดยที่เรามองว่าจุดแข็งของเราเนี่ยคือ
อ๋อ ครับ
หนึ่ง เราเคยเป็นผู้รับเหมามาก่อน สอง คือเรามี Product ที่เป็นสายสัญญาณสาย fiber optic มาก่อน เพราะฉะนั้นงบลงทุนของเราจะฟังดูไม่ค่อยเยอะ ถ้าไปเทียบกับหลาย
ฮะ
ๆ ที่อาจจะต้องลงทุนเป็นหมื่นล้านแต่เราเอาจุดแข็งเหล่านี้มาทำให้ต้นทุนการลงทุนของเราค่อนข้างถูกนะครับเราก็ตั้งงบไว้ที่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้พร้อมกันในปีนี้
อืม
มันจะเป็นงบประมาณ สองถึงสาม ปีที่ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เทอมการจ่ายเงินก็จะยาวไป เพราะฉะนั้นทำให้เรื่องของเอ่อ financial ต่างๆเนี่ยมันไม่กระทบ
อืม อย่างนี้มันมีการท้าทายในการทำธุรกิจของไฟเบอร์ออปติกไหมครับ เพราะว่าตอนนี้การแข่งขันก็ถือว่ามีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่ารายใช่ไหมครับ ที่อยู่ในตลาดของไฟเบอร์ออปติก ตอนนี้เราคิดว่าเรามีความหวังมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ารู้มาว่าที่จังหวัดตราดอย่างการขยายธุรกิจโครงข่ายที่จะเริ่มมีการประมูลขึ้น ตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงฮะ
ก็อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งส่วนส่วนของจังหวัดตราดเนี่ยที่เป็นเกาะกูดเกาะหมากนะครับอันนั้นก็จะมีการประมูล
ครับ
Interlink มั่นใจว่าจะได้งานระดับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยเป็นหนึ่งในสองบริษัทไทยที่มีความสามารถในการเดินสายใต้น้ำใต้ทะเล
อ๋อ อืม
การเดินสายใต้ทะเลเนี่ยมันต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับเพราะว่าแรงมาจากทุกทิศทุกทางเพราะฉะนั้นไม่ใช่ใครก็ได้ทำได้นะครับสองคือเราเป็นคนมีประสบการณ์เนี่ยเราทำโปรเจกต์กับการไฟฟ้ามาก่อนนะครับเรามีโปรเจกต์อยู่ประมาณ
อืม
สามถึงสี่ โปรเจกต์ในอดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้เราก็เชื่อได้ว่าเขาก็จะเลือกเราด้วยประสบการณ์
อืม
สาม คือเรามี Product นะครับ Product ในโลกนี้เนี่ยจะมียี่ห้อที่ดังๆนะครับก็จะมีแบรนด์จากญี่ปุ่น
ครับ
แบรนด์จากยุโรป แล้วก็แบรนด์จากจีน ซึ่งเป็นที่เป็นที่ยอมรับเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นกับแบรนด์ยุโรป ซึ่งเราเองจับเป็นพันธมิตรกับแบรนด์ของญี่ปุ่นที่เรียกว่า Viscus
ครับ
นะครับเราก็เชื่อได้ว่าในในเชิงเทคนิคแล้วเนี่ยเขาจะเลือกเราเพราะว่า Product เราดีกว่า
อืม
ในขณะที่เรามีการบริหารจัดการต้นทุน เพราะเรามี fixed cost ที่เราลงไปแล้ว เช่นต้นทุนของเรือนะครับที่เราใช้กับโปรเจกต์อื่นๆมาแล้วได้กำไรมาแล้วเหมือนจะไม่มีไม่ไม่ต้องลงทุนใหม่เนี่ยเราก็ทำ
อืม
cost ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกมแข่งขันทางด้านราคา เราก็เชื่อว่าเราแข่งขันได้
อืม
นะครับในเชิงเทคนิคเราก็เชื่อว่า
ครับ
Product เราดีกว่า ในเชิงการติดตั้งเราก็เชื่อว่าความชำนาญของเราดีกว่า นะครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของ Submarine Cable
ครับ ก็เห็นว่าในระยะอีกสักประมาณการความความคืบหน้าเนี่ยน่าจะเกิดสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้
ครับ
น่าจะทราบแล้วใช่ไหมครับ
ก็ณปัจจุบันเนี่ยมันมีการทำประชาพิจารณ์นะครับ process ของมันคือต้องทำประชาพิจารณ์เพื่อให้ให้ประชาชนยอมรับว่าจะมีการเข้ามาทำโปรเจกต์แบบนี้ในพื้นที่
อืม
สอง คือมีการออกประมูลทางเทคนิคนะครับยื่นเปิดซองทางเทคนิค
ครับ
ซึ่งเราเองก็ยื่นซองไปแล้ว แล้วก็จะประกาศผลประมาณวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้นะครับหลังจากยื่นประกาศผู้ผ่านทางเทคนิคแล้วเนี่ยซึ่งคาดว่าจะมีไม่เกินสองราย Interlink เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
นะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำ e-auction นะครับเป็นเกมแข่งขันทางด้านราคา ซึ่ง process เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ อาทิตย์
ครับ
นะครับซึ่งเราก็คาดหวังว่า สอง อาทิตย์เนี่ยเราก็น่าจะน่าจะ final ผู้ชนะได้แล้วแล้วก็
อืม
ข้อดีอย่างหนึ่งคือโปรเจกต์นี้ปีที่แล้วเราก็ยื่น bid แบบเดียวกันนะครับเป็นโปรเจกต์ที่ถูกเลื่อนมาจากปีที่แล้วเพราะว่า Interlink เป็นเพียงรายเดียวที่ผ่านทางเทคนิค เพราะฉะนั้นผ่านรายเดียวก็เปิดประมูลไม่ได้นะครับทุกอย่างเราก็ใช้ใช้โน้ตฮาวของเดิมที่เราใช้จากปีที่แล้วมา
อ๋อ ครับ
adapt adjust ให้เหมาะกับสถานการณ์
อืม
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถการันตีได้ แล้วก็เป็นหนึ่งในธงของเราที่ต้องได้ในปีนี้
อืม ครับ ทีนี้เราวางแผนไว้ว่าทั้งปีนี้นอกจากการที่จะทำธุรกิจตัวนี้แล้ว มีโอกาสไหมครับว่าจะมีขยายการลงทุนหรือว่าเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาฮะ
ก็นอกจาก Submarine Cable เรายังมีอีก สอง โปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ ก็คือ Interlink Fiber Optic Network เป็นการเดินสาย
ครับ
Fiber Optic ไปตามเส้นทางทางรถไฟ เพื่อจะมีความครอบคลุมระดับทุกอำเภอเมืองทั่วประเทศไทยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นทางบกนะครับ ในหลักการเราเริ่มมีการลงทุนมาพอสมควรแล้ว ในแผนภายในสิ้นปีนี้เราเห็นว่าเราจะครอบคลุมทั่วประเทศ อันนี้เป็นหนึ่งในแผนลงทุนที่เราตั้งไว้ สอง คือเรามีการแตกลายไปทำเรื่องของ Data Center ในการที่จะเป็นศูนย์รับฝากข้อมูลนะครับ Data Center เนี่ยแทนที่ลูกค้าจะเอาข้อมูลไปไว้ในพื้นที่ของลูกค้าเองก็มาใช้พื้นที่ของเรา
อ๋อ
เราก็จะมี Facility คืออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าที่มีการสำรองมากกว่า หนึ่ง ชุดนะครับระบบ
ครับ
Air Condition ที่สามารถจะวัดอุณหภูมิได้ หรือว่าปรับอุณหภูมิอัตโนมัติได้
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราทำเพราะเรามองว่าตลาดยังขาดแคลนในส่วนนี้ แล้วก็หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมหรือเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยเราเห็นว่าลูกค้าต้องการมีศูนย์สำรอง
ครับ
แทนที่จะไว้ที่เดียวกับลูกค้าข้อมูลหายพังเลยนะครับ
กระจาย
ก็เอามาฝากไว้อีกที่หนึ่ง
อ๋อ
แล้วเราเองข้อดีก็คือเรามีโครงข่ายไปทั่วถึงเนี่ยลูกค้ามาฝากกับเรา พอเขาจะใช้ข้อมูลเขาก็เชื่อมผ่านโครงข่ายของเรา
ครับ
ก็สามารถดึงข้อมูลมาใช้แบบเรียลไทม์ได้เพราะฉะนั้นก็จะตอบโจทย์พวกนี้ก็จะตอบโจทย์ได้ทั้งหมด
อืมอืม อืม ครับ อย่างนี้อยากรู้จริงๆครับว่า iLink ก็ดำเนินธุรกิจมาค่อนข้างถือว่าเป็นความแข็งแกร่งนะฮะที่ผ่านมา แต่ในอนาคตหากฝันไว้เลยครับสำหรับนักลงทุนที่ ร่วมลงทุนกับ iLink เนี่ยสัก ห้า ปีในระยะสั้นๆ แล้วกัน iLink ฝันอะไรไว้บ้าง
คือใน ห้า ปีเนี่ยเรามองว่าตลาดแยกเป็นกลุ่มธุรกิจนะครับ สายแลนเนี่ยกลุ่มของ Interlink Communication จำกัดมหาชนที่ทำเรื่องของบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายสายแลนเนี่ยเราต้องใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ อืม อืม
ซึ่งณปัจจุบันเราใหญ่อยู่แล้วนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องการที่จะครองตำแหน่งนี้ต่อไป
ครับ
นะครับส่วนที่ สอง คือ Interlink Fiber Optic Network เนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะมีโครงข่ายที่ครอบคลุมมากที่สุดในประเทศไทย
อืม
แล้วเราเป็นโครงข่ายภาคเอกชน หมายความว่าการการันตี service หรือว่า customer service ที่เราให้กับลูกค้าเองเนี่ยจะทำได้ดีกว่า operator ใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่น ที โอ ที
ครับ
ที่เขาไม่สนใจเรื่อง service เท่าไหร่
อืม
นะครับในเรื่องของ Interlink Power and Energy เราจะเป็นผู้ที่ทำงาน Submarine Cable ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ หมายความว่าถ้าคิดถึง
อืม
Submarine Cable คิดถึงการลากสายที่เป็นสายใต้น้ำเนี่ยต้องคิดถึงเราเป็นคนแรกนะครับแล้วก็เรื่องของ
ครับ อืม
Data Center เราก็มองว่าเราจะมี Data Center ขนาดใหญ่ ซึ่งสิ่งที่เราสร้างเนี่ยเราสร้าง Data Center นี้ขึ้นมาเป็น Data Center เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปซื้อที่มาทำเป็นแปลงเป็น Data Center
อื ม
นะครับปัจจุบันเรามีพื้นที่อยู่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย square เมตรในการที่จะให้บริการ Data Center ซึ่งถ้าเราไปดูอย่าง Operator ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีประมาณพันซึ่งถ้าเราทำ
ครับ
full phase แล้วเนี่ยเราจะใหญ่ที่สุดในประเทศเหมือนกัน
อืม ถ้าเกิดตอนนี้สักคนที่ใช้ตัวโปรเจกต์นี้อยู่เนี่ย มีสักประมาณเท่าไหร่ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมหรือว่ายังยังน้อยอยู่
คือยังยังอยู่ในเฟสการสร้างอะครับส่วนมากแล้วก็อยู่ประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มลูกค้าใหญ่ๆที่ใช้ก็จะเป็นลูกค้าที่ต้องการเรื่องของ
ครับ
premium service ยกตัวอย่างเช่นบริษัทหลักทรัพย์ณปัจจุบันเราก็มีการให้บริการกับหลักทรัพย์กิมเองนะครับหรือจะเป็นเรื่องของผู้ให้บริการที่เขาทำเรื่องของบาร์โค้ดให้กับ
ครับ อืม
Big C ที่เป็นเอ่อเรื่องเรื่องใหญ่เพราะว่าบาร์โค้ดมันต้องถูกกลับมาประมวลผลเก็บเข้า Data Center เราก็ให้บริการบริษัท
อืมตลอดเวลาใช่ ครับ
เอ บี เอส เอส โอ กา นะครับหรือจะเป็นเรื่องของความมั่นคงในการขึ้นบินต่างๆการ
อืม
control ระบบบินนะครับเราก็ให้บริการกับ เอ โอ ที คือท่าอากาศยานการท่าอนาคตเราก็คง มีลูกค้าฐานลูกค้ามากขึ้นนะครับโดยเราก็จะเน้นเป็นกลุ่มลูกค้าองค์กร
ครับ หากถ้ามองตัวปัจจัยเสี่ยงหรืออุปสรรคในการทำธุรกิจตัวนี้ มันมีเรื่องของโครงข่ายไหมหรืออุบัติเหตุทางทะเลเรื่องสมอ มันจะมีความเกี่ยวข้องไหมครับ ถ้าตัวเคเบิล ไฟเบอร์ออปติกที่อยู่ตามอย่างเงี้ยเกิดปัญหาอย่างที่ตามต่างประเทศเนี่ย
ครับความเสี่ยงมีนะครับทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่ว่าเราก็ได้ป้องกันในระดับหนึ่งในการป้องกันของเราเราก็ทำให้มันลึกลงไปกว่าพื้นที่ที่สมอทอดถึง
ครับ ครับ
นะครับโดยประมาณเราก็จะลึกลงไปแล้วก็ฝังกลบใต้ทรายแล้วก็มี protection อันนี้คือเราก็ถูกออกแบบให้ป้องกันนะครับหรือจะเป็นเรื่องของออปติกบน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 ดิน
อืม อืม
นะครับบนดินเราก็แทนที่จะเลือกเส้นทางทั้งสองเส้นทางเหมือนกันคือทางถนนทั้งคู่เราก็เลือกอันนึงเป็นรถไฟอันนึงเป็นถนนเพราะโอกาสที่จะถนนจะพังไปพร้อมกันเนี่ยมัน
อ๋อ ยากอยู่แล้วนะเปอร์เซ็นต์น้อย
ถ้าถ้าสองอย่างพังพร้อมกันเนี่ยมันเป็นไปได้น้อย
อืม สุดท้ายผมอยากรู้จริงๆเลยข้อคิดหรือคติในการทำธุรกิจให้ iLink นั้นประสบความสำเร็จให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุนได้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ทุกวันการทำงานผมมองว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ Interlink เป็นบริษัทมหาชน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับถ้าเราพลาดหรือเราคิดไม่รอบคอบเนี่ยผู้ที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบไปด้วยก็คือผู้ถือหุ้น
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามาโฟกัสกับงานแล้วก็ทำทุกอย่างเวลาคิดคิดให้รอบคอบ
อืม
ทุกๆการทำงานเนี่ยผมจะมีทางออกเสมอ
อืม
นะครับถ้าอันนี้ไม่ได้ผมก็จะรู้แล้วว่าผมต้องเลี่ยงไปทางไหน เพราะฉะนั้นผมก็พยายามจะวางแผนล่วงหน้า
อ๋อ
ก่อนพบลูกค้าก่อนทำอะไรผมจะเป็นคนที่เตรียมตัวก่อนตลอดนะครับบริษัทเรามีปรัชญาอยู่อย่างหนึ่งก็คือสินค้าเราต้องดีนะครับราคาเราต้องถูกกว่า
อืม ครับ
แล้วก็บริการเราต้องดีกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า สาม ตัวนี้ประกอบกันเนี่ยมันสามารถที่จะการันตีกับลูกค้าได้ว่าลูกค้าจะได้ของดีในราคาถูก